นี่คือ การกินหมึกช็อตนะครับ ที่เขาฮิตกันว้าย มันดิ้นด้วยอ่ะ โอ๊ย เฮ้ย นี้ใช่ไหมครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ทานนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ลองทาน มือใหม่เลยเพราะเขาฮิตกันมากนะครับ และร้านนี้ขึ้นชื่อเลยครับ ร้านร้านนี้นะครับ แหวกทะเลนะครับ ทะเลแหวกนะครับ ร้าน นี้นะครับ ดูโลโก้นะครับ นี่ครับ แหวกทะเลซีฟู้ดนะครับ บางพลูนะครับ อันนี้คือการกิน ทานหมึกช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะทานครั้งแรกให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ลองดูนะครับตอนแรกก็ เอ่อตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแสนสวยนะครับ
ค่ะ
เจ้าของร้าน แหวกทะเล บางพลูนะครับ คุณอายครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอายช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ อ่า ชื่อขวัญธิดา ถึงเอี่ยมนะคะ เป็นเจ้าของร้านแหวกทะเลซีฟู้ดบางพลูค่ะ
อืมครับ คุณอายแบบผมชื่นใจแทนคุณอายเลยนะครับแบบ
ค่ะ
ลูกค้าแน่นร้านมากเลยอะแบบโอ้โฮเข้าตลอดแต่ผมรู้แล้วทำไมถึงแน่นเพราะอาหารอร่อยนั่นเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
แล้วที่ผมดูเนี่ย
<chuckles>
signature ของร้านนี่คือแน่นมากเลยอะ
ค่ะ
ถ้าเอาทั้งร้านมาพูดผมว่าเทปนี้ก็คงไม่พอนะ
ค่ะ
ก็เลยต้องขออนุญาตเอาบางส่วนคราวนี้จะให้รบกวนให้คุณอายช่วยแนะนำเอ่อตัว signature ของร้านที่มาต้องทานนะครับพวกนี้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เป็นหมึกซาซิมิแล้วกันค่ะ
ซาซิมิ
ใช่ค่ะของเราจะเป็นมีบ่อ
อืม
บ่อปลาหมึกอยู่ที่ร้านเลยนะคะก็คือ
ครับ ใช่เมื่อกี้ผมเห็นครับผมไปดูมาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือให้เห็นถึงความสดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือ อ่า ลูกค้าเวลามา ก็คือสามารถเลือกตัวได้เลยว่าอยากได้ตัวไหน
ครับ ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นให้เห็นๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ผมลองทานมาแล้วสดๆเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
<chuckles>